วิธีลบบันทึกประวัติการโทรทั้งหมดโทรศัพท์มือถือ แอนดรอยด์ ทำง่ายๆ แตะไปที่แอปการโทรศัพท์ แล้วให้เราแตะปุ่มแป้นพิมพ์ตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปแตะที่จุด3จุดแนวตั้งขวามือบนสุด ตรงนี้ให้เราแตะที่แก้ไข ตัวอย่างในคลิปจะลบทั้งหมด แตะเลือกทั้งหมด แล้วให้เราแตะลบที่เป็นรูปไอคอนถังขยะ แล้วให้เราเลือกลบทุกรายการ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ถ้าเราจะโทรแตะไปที่ปุ่มแป้นพิมพ์นะครับ หรือถ้าจะดูรายชื่อ แตะไปที่รายชื่อ วิธีลบบันทึกประวัติการโทรทั้งหมดทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ